ฮัลโหลอันนี้เอาใหม่ ต่อไป เมื่อกี้มันยิงแล้วมันไม่เห็น ความแม่นของคนใช่ปะอันนี้ต่อไปเราจะให้เห็นความแม่น แล้วเราก็จะใช้ลูกของอะไรนะ วินแหละ
วินเชสเตอร์
เออวินเชสเตอร์ บอกมันเลยสิอุ้ย มาดู นี่ เจ๋งปะ
อืม
เออ เดี๋ยวเรามาดู ไล่ดูอันไหนมาวินอะ ปั๊บ นี่นี่นี่ อันนี้วิน เออ กี่ลูกไหน
สอง
12เหรอ
ไม่ใช่ ลูกเก้า
อ๋อลูกเก้านี่ลูกเก้าครับ
สอง
อุ้ยตายทำเหมือนเก่งอ่ะ
สองนัดเลย
สองนัดเหรอ วินสองนัดเหรอ
อืม
สวยและรวยมาก เขาบอกว่า ซื้อมายิงเล่น เออ นะ <laughs> เปิด ใส่ เราดูอย่าให้ตรงนี้มันจมเข้าไป ถ้าจมไม่ได้ โอเคนะอย่างนี้ถือว่าเรียบร้อย ปิด ปัก แล้วล็อกตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึง โอเคนะ ต่อไปเรามาเทสกัน ข้างไหนดี
ซ้ายก่อน
ซ้ายนะ
อย่าเพิ่งง้าง
อย่าเพิ่งง้าง
ไปตั้งเป้าตรงนั้น
ก็นี่เลย เดี๋ยวลองเล็งก่อนนะ โอเคปะ
โอเค
ง้างเลย คือนก
อย่าให้ลั่นง้างทีเดียวอย่าให้ลั่นนะ
เดี๋ยวนะ
ลั่นแล้วตุ้มเลย
ไป
โอเค
ข้างหลังเหมือนเดิมเพราะเราใช้ข้างซ้ายก็คือยิงนกกันมันข้างหลัง อันนี้เราเล็ง
ลูกขนุน
นู่นนะ ลูกขนุนนะ พวงนู่นนะ หนึ่ง สอง สามลูก โอเคนะ
อ่ะ
เตรียมตัว เฮ้ย กดอันผิดเหรอ อาจจะกดอันผิดตัว <laughs> โทษทีพี่ครูนะกดเต็มแรงให้มันไม่ไปวะ หนึ่ง ต้องมีสมาธินิดนึง หูกูวิ่งเลย
ไวไหม
โอ้ แล้วแม่งก็แทงแขนปัก แต่โทษที ฮะอยากบอกว่าอะไรรู้ปะ
โอ้อื้อ
อย่าเสี่ยงกับคนสวย
<laughs>
กระจายอะ
อ่ะปิดพอ
พอ